สวัสดีครับ มาพบกับรายการกกตขอบอก ช่วงนี้เป็นช่วงการแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการแจ้งเหตุสำหรับบุคคลที่มีเหตุจำเป็นที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ครับ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์ม สถ ผถ หนึ่งทับแปด หรือทำเป็นหนังสือระบุหมายเลขประจำตัวประชาชนที่อยู่ตามทะเบียนบ้านให้ชัดเจน พร้อมทั้งแจ้งเหตุด้วยว่าไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยเหตุใด แล้วแจ้งต่อนายทะเบียนอำเภอนายทะเบียนท้องถิ่นที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านด้วยตนเอง หรือทำเป็นหนังสือมอบหมายให้บุคคลอื่นไปยื่นแทน หรือสามารถจัดส่งทางไปรษณีย์โดยการแจ้งเหตุจะต้องแจ้งภายในเจ็ดวันหลังวันเลือกตั้ง ซึ่งวิธีการจ่าหน้าซอง วิธีเขียนรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับการแจ้งเหตุนั้น ทุกท่านสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ นอกจากนี้ กกต.ยังได้อำนวยความสะดวกโดยการเพิ่มช่องทางการแจ้งเหตุทางอิเล็กทรอนิกส์ ผ่านทางเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชัน Smart Vote ภายในวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ติดตามสาระดีๆจากกกต.ได้ใหม่ทุกวันศุกร์ สวัสดีครับ